สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เอา รถแคป <laughs> เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่รถนี่ โอเคนะครับผม คันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ วันนี้มารีวิวหน่อยนะ มีโลโก้ KBR Racing อย่างนี้ แน่นอนครับ อ่ะให้ดูรอบๆก่อน โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม ที่นำรถมาติดตั้งคันนี้เป็นติดตั้งดั้มกระบะเดิมนะครับผม คันนี้ติดตั้งดั้มกระบะเดิม ใช้กระบะเดิม เส้นสาย ตรงเดะถังน้ำมันอลูมิเนียม นะครับ คันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ รถแคปจะทำยากใช้เวลานานหน่อยนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ขอรีวิวมาเป็นตัวอย่างเผื่อเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆนะครับ อันนี้ของก็เอากลับหมดเลยนะครับ หูลากเดิมเอากลับไปนะครับล้ออะไหล่ ถังน้ำมัน บังโคลนอะไรต่างๆที่ถอดออกเอากลับหมดไปเลยนะครับไม่ได้เก็บไว้นะ เหมือนเดิมไหม แต่ตูดอาจจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้รถลูกค้ารู้สึกจะโหลดหน้ามาหน่อยนะครับ ยางมันเล็กด้วยก็ต้องยกขึ้นไปนิดนึงเพราะว่าเวลาติดดั้มก็ต้องตูดโด่งขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับ อ่ะ ยังไงต่อ คันนี้นะครับก็ติดตั้งดั้มกระบะเดิมเสริมแหนบนะครับข้างละ3แผ่นนะครับผม แล้วก็ นี่ล้างเมื่อกี้นะครับคาซีเราพ่นให้นะครับผม เราพ่นกันสนิมให้นะครับอันนี้ล้างรถเมื่อกี้นะครับรถลูกค้าเลอะไม่ได้ล้างมาก็เลย <laughs> ล้างให้เมื่อกี้นะครับ <laughs> เนี่ยครับคัสซีเราก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดิมไหม ลูกยางลงที่เดิม ลูกยางลงที่เดิม นะครับ แน่นอนครับก็ต้องอยู่ตำแหน่งเดิม โอเคอ่ะช่างยุทธยกหน่อย คันนี้นะครับผมลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษในตัวศรีสะเกษนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆยกให้สุดไปเลย โอเคสุดแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับผม จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ช่างยุทธเอาลงเลย คันนี้ก็จะ เหมือนกันนะครับ เราก็จะพ่น คัสซีให้ คัสซีเดิม ครับ ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันอลูมิเนียม นะครับ อันนี้ล้างเมื่อกี้นะครับเปื้อน โอเคลงเลย ถังน้ำมันเดิม ของใหม่นะครับ ของใหม่นะครับ เอาไปแกะได้นะครับ เป็นไง เส้นสายเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินแล้วก็ไปเทสกันเลยนะครับผม อ๋อลืมถังน้ำมัน เวลาจะเปิดก็ที่เดิมเลยนะครับไปดึงข้างหน้านู้นเลยนะครับดึง เราก็เปิด เติมน้ำมันเติมได้ครับผมเอาตัวเติมมาล้วงดูแล้วโอเคปิด เปิด โอเค ใช้ได้ที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับคันนี้จังหวัดศรีสะเกษนะครับใครอยากทำแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับ บางท่านจะสอบถามขอเบอร์นะครับผมก็ลงเบอร์ไว้ทุกคลิปนะครับผม ไม่มีคลิปไหนไม่ลงเบอร์นะครับโทรได้เลยนะครับ ตอบแชทตอบอะไรอาจจะไม่ค่อยว่างตอบนะครับผมทำงานนะครับเมื่อจะตอบแชททั้งวันก็ไม่ได้งานนะครับ โอเค ไปเทสกัน โอเค ผมว่ารถลูกค้าไม่แบตเตอรี่ไม่ดีก็ไฟรั่วหรือไม่ชาร์จอะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> ตั้งแต่มาทำแล้วนะครับ ดูครับจอดทีไรก็ไฟหมดตลอดนะครับ ก็ไม่รู้จะยกดั้มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับผม โอเคครับผมก็ลองประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีที่จะใส่แล้วนะครับ แหนบก็จะตรงเดะเลย พอดี โอเค เดี๋ยวมาดู การเทกันนะครับ โอเคนะครับผม ลองบรรทุกดู ดินเต็มๆนี้ก็ได้อยู่นะ ถ้าลูกค้าเอาไปขนข้าวก็ใส่เราเสมอคอกนี้ก็ โอเคครับ แหนบก็โอเคดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเทกัน โอเคครับ ได้อยู่นะ ติดนิดเดียว ปกติเนี่ยจะติดเยอะนะครับ จะไม่ค่อยได้ลองดิน ขี้เกียจทำความสะอาดครับ แค่นี้ก็กวาดจนขี้แตกแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับผม เอาไปใช้ทำงานหาเงินรวยๆเฮงๆครับผม สวัสดีครับ